สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Caapora Adventure นะครับสำหรับเกมตัวนี้จะเป็นเกมมือถือแนวผจญภัยนะครับผม story ของตัวเกมนะครับจะเกี่ยวกับอ่าสิ่งลึกลับในตำนานนะครับ แล้วก็มนุษย์แค่นั้นแหละนะครับ จบสั้นๆนะครับ <laughs> ก็ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันปล่อยใน Play Store มานานหรือยังนะครับ เห็นขึ้น สองพันยี่สิบ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนโหลดมาเล่นด้วยนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวลองไป New Game กันดีกว่านะครับ โอเค คือจะมีเนื้อเรื่องอะไรอธิบายนิดหน่อยนะครับ ความเป็นมาอะไรแบบนี้ตามสไตล์แนว Adventure นะครับ โอเคครับ มาแล้วนะ อันนี้จะเป็นกราฟิกในเกมนะครับ ผมไม่แน่ใจในโทรศัพท์มือถืออาจจะชัดกว่า Emulator ก็ได้นะครับ เนี่ยก็คือธรรมดาทั่วไปเลย อืม ก็คุยนะครับ เอ็น พี ซี นะ จริงๆมันสามารถว่ายน้ำได้นะครับ แต่ตรงเนี้ยตกลงไปแล้วน่าจะตายนะครับ น่าจะแบบนั้นมากกว่า กล่อง เฮ้ย เปิดกล่องได้พาย โอเค ได้ของ คือ map ของเกมนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือตัว map อ่ะด้านขวาเห็นไหมครับ มันจะมี map แบบนี้ก็จริงนะครับ แต่ว่า อ่า เวลาเปิด map ต่อไปนะครับ map มันจะขยายขึ้น ค่อยๆขยายขึ้น ขยายขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ได้ของ เนี่ยครับ แบบนี้เราสามารถเก็บได้นะ อืม โอเค ลงมาด้านล่างอีก นี่ครับ หมูป่า <laughs> เหมือน เหมือนน้องหมูเราจะแบบติดพิษอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในความคิดนะ คิดว่าน่าจะโดนพิษอะไรบางอย่าง โอเค คุยกับเขากัน นี่ครับ เห็นป่ะ ตัวแมปจะเอ้ย ก็จะขยายขึ้นนะ แหม ลิ้นเป็นอะไรวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแบบถัดมานะครับ ทีเนี้ยแมปมันก็จะขยายขึ้น ขยายขึ้น ขยายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ภารกิจต่อมาของเราก็คือ อ่า ไอ้นี่นะครับ หาของช่วยน้องหมูนะ โอเค เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ อย่าลืมเก็บไอ้แบบนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นปีกนกอะ่ะ เอาเก็บไปเลย การเก็บแบบโหดร้ายมากท่านผู้ชม <laughs> เก็บดีๆเขาไม่เก็บกันนะ เออ เป็นการกิ้งเก็บนะครับ ลงมาด้านล่างก่อน มันจะมีของอยู่นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเวลาเราเก็บพวกนี้เยอะๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปให้ เอ่อ นายพรานนะครับ ที่อยู่กับหมูป่านะ ชาวบ้านนั่นแหละ เออ โอเค มันเป็นเกมเหมือนกราฟิกสมัยก่อนนะครับ อืม แปลกดีนะ โอเค ได้ของ ฟึบ แหม มีการแบบตัวละครลอยไปลอยมาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ได้ของอีกแล้ว แล้วกับข้าวผ่านแล้วครับ กับข้าว กับข้าว <laughs> ผ่านทุกวันเลย ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่แบบเวลาอัดคลิปประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ รถกับข้าวก็จะวิ่งผ่าน เนาะ ผมว่าน่าจะเก็บพอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับ ถ้าพอแล้วเราไปที่นายพรานแล้วมันก็จะผ่านไปแบบ เออ ค่อนข้างแบบง่ายเลยนะ เนี่ยครับ ทีนี้ก็มาที่นายพรานนะครับ ถ้าผ่านแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ของเรานะ เนี่ยครับ ก็คือเป็นกระบองกับโล่ อ่า แล้วทีนี้จุด quest ก็ไปที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับ เกมนี้เดี๋ยวมีการตัดไม้ด้วยนะครับ สามารถว่ายน้ำได้นะครับ มีการ craft ยา แล้วก็ตอนนี้ก็มี monster เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ มีอะไรตกไหม นี่ครับ แอปเปิล เปิดกระเป๋าได้นะครับ เนี่ยอาหารก็กินไป เพิ่มเลือดนะครับ โอเค นี่ครับ กระบองใช้ทุบกล่องแบบนี้ <laughs> เป็น puzzle แบบง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับ เออ เป็น puzzle ที่แบบผมว่ามันก็ง่ายเกินไปนะ ทีนี้มาที่หมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านใหม่นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมแนะนำให้ทำนะครับ ทำลายกล่องของหมู่บ้านนะครับ พวก ไอ้นี่นะครับ ที่เป็น อ่า แบบนี้นะครับ นี่ ตีไปเลยนะครับ มันจะมีของออกมาบางอันนะ ทำไมตีไม่โดน โอเค เข้าไปพบหัวหน้าหมู่บ้านหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ คุยไปครับ นี่ เหมือนจะกลายร่างไงไม่รู้นะ <laughs> โอเค เขาก็เหมือนประมาณว่าขอความช่วยเหลือเรานะครับ ให้เราไปทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน คุยเสร็จแล้วใช่ไหม อ้าว อ้าว ทำไมค้าง โอเค ออกมาได้ละ อ่า เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้หน่อยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย มีของ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้คืออะไร โอเค ที่เราอยู่นี่เหมือนจะเป็นชนเผ่ามาเลยนะครับ ชนเผ่ามาเลย อ๋อ ยกหินนะครับ ฟึบ โอเค อ่ะ เราก็ไปต่อได้แล้วนะครับ อันนี้คือเหมือนลงดันลงในถ้ำเนี่ยครับ ไปฟาร์มทรัพยากรทรัพยากรฟาร์มเลวงเลเวลนะครับ แล้วทำไมผมเอาหินออกไปรอบนึงแล้วทำไมหินมันยังกลับมาอยู่ที่เดิม มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร ตอนนี้ถ้าเปิดแผนที่ดูนะครับ เห็นปะ มันจะเปิดมาเรื่อยๆนะครับ จุดสว่างสว่างเหมือนพวกแนว จี ที เอ แนว Open World ทั่วไปครับ จุดไหนที่เราไปแล้วมันจะสว่าง ยังไม่ไปก็จะเป็นแบบสีขาวหรือสีดำนะครับ อันนี้ใช้กลุ่มก้อนที่เป็นก้อนเมฆนะครับ เนี่ยตัวแมปจริงๆก็ใหญ่นะครับ อืม โอเค โดนทีเดียว <laughs> ทีเดียวจอดเลยนะจ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย กลไกอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว ใช้หินนะครับ มันเป็น puzzle ครับ อย่างที่บอกไปก็ตัวนี้มันจะเป็น Adventure แล้วก็จะมี อ่า puzzle เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะ นี่ เปิดแล้ว อ่ะ แต่มันจะเปิดไม่สนิท เพราะว่าเรายังไม่ได้วางนะครับ เราต้องวางสองอัน ฟึบ นี่ไง เอาแล้ว เก็บของครับ เห็ด ใครเอาไฟมาไว้ในถ้ำด้วยเนาะ <laughs> จริงๆถ้ำไม่น่าจะมีคนมาเนาะ เออ จริงๆเหมือนเรามาฟาร์มแทบจะไม่มีอะไรเลย เอาแล้วเราจะออกไงเนี่ย อ๋อ เรากดทีเดียวเนาะ แล้วก็ปิด คือมันสุดแล้วอะครับในถ้ำ น่าจะสุดแล้วนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรแล้วที่เราไปอะ ออกมานะครับ เดี๋ยวลองไปที่ จุดสีเขียวๆ เอาเฮ้ย นึกว่าตกแมป ตกใจนะครับ นึกว่าตกแมป อืม แต่เรามาตรงนี้ก่อน พวกนี้ทุบให้หมดเลยนะครับ สามารถทุบได้ก็ พยายาม ทุบแล้วกัน ทุบให้ไปครับ ทุบ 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 ทุบดิ โอเค เอ่อ อันนี้คือ save เกมนะครับ เขาถามคุณต้องการ save เกมใช่ไหม ใช่ โอเค ตัวเนี้ย เหมือนเรายังไปไม่ได้นะครับ จากการทำพระแสงเลเซอร์อะไร อยากไปอ่ะพี่ แต่ไปไม่ได้ เดี๋ยว ดูในกระเป๋าเราก่อนนะครับ อืม จริงๆสามารถ save ในตัวได้เลยนะครับ กด save ในตัวแบบนี้ก็ได้ นะ ตอนนี้เราสามารถกด save ได้เลย อันนี้ craft ยาได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ได้เป็นยงเป็นยาอะไรแบบนี้มา โห คือในถ้ำเราก็ลองไปสำรวจแล้วนะ เดี๋ยวลองกลับไปหาผู้ใหญ่บ้านดูนะครับ เฮ้ยมันมีทางไปต่อเหรอแต่เราไปไม่ได้อะ มันติดอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อน โอเค เราเหมือนเราเอาของไปให้เขาใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่ เอ็น พี ซี คนนี้ก่อนคุยไปคุยมาคือมันเป็นผจญภัยไม่ได้เป็นแบบ เส้นตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันบางอันเราก็ต้องหานะจริงมันมี quest บอกอยู่แหละนะครับเปิดกระเป๋าดูได้นะ โอเค แล้วเราก็เอาหินมาใส่ตรงนี้ก้อนหนึ่ง ใช่ไหม มันน่าจะใช่สิ โอเค หวดไป เนี่ยมันไปต่อไม่ได้ครับ มันต้องทำจังไดนอ เล่นไปงงไปนะครับ ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาต่อไป เอ่อไอหินอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่หว่า ผมตีอะไรมันก็ไม่ได้นะครับ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจแนว Adventure ก็โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ